สวัสดีครับ ผมวิชิตชาวหานะครับ หัวหน้ากลุ่มงานสถานีวิทยุและโทรทัศน์กองประชาสัมพันธ์และกิจการต่างประเทศมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ประวัติความเป็นมาโดยสังเขปเนี่ยทางสถานีวิทยุเนี่ยก็มองเห็นเทรนด์แล้วก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับ จึงได้มีการสร้างเพจ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า ขึ้นมาภายใต้ชื่อ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ็ม เอส ยู เรดิโอ นะครับ ซึ่งก็ใช้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ถึง ห้าแปด ในช่วงประมาณนี้นะครับ ใช้มาจนถึงปัจจุบันก็ประมาณ สิบ ปีละนะครับ ก็มีคนติดตามเพจหลัก สิบ หลักร้อยมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ คอนเทนต์หลักที่ทางเพจ MSU Radio ได้นำเสนอออกไปสู่สาธารณชน หลักๆก็จะเป็นเอามาช่วยในการ live streaming รายการนะครับ แต่ไม่ได้ live stream ทุกรายการ เราคัดเฉพาะรายการที่เป็น mass หรือว่ารายการที่คิดว่ามีความสำคัญนะครับ จากนั้นเราก็อาจจะเอาคอนเทนต์ที่ไลฟ์ไปเนี่ยนะครับ เอามาทำเป็นพอดแคสต์เพื่อที่ต่อยอดในสื่ออื่นต่อไป เป็นไฮไลท์ของการทำสตรีมมิ่งนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการไลฟ์สด แต่ว่าภายหลังเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของลิขสิทธิ์เรื่องของเพลงเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ทำให้เราก็ต้องปรับตัวไปตามอัลกอริทึมของ Facebook นะครับ เช่นถ้าเพลงมีลิขสิทธิ์เนี่ยเราก็จะไม่ไลฟ์สดนะครับ เราจะไลฟ์สดเฉพาะรายการที่เป็นการสนทนาการ talk การพูดคุยกันมากกว่านะครับ ซึ่งพวกนี้ก็มันก็จะไม่มีลิขสิทธิ์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เราก็จะเอาไปตัดเป็นรายการพอดแคสต์ทาง YouTube ทางโซเชียลมีเดียอื่นๆต่อไปนะครับ ในการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยของสื่อที่มีการเปลี่ยนอัลกอริทึมอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งบางสื่อเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของคลิปสั้นช็อตอะไรต่างๆเนี่ย แต่ว่าเราเนี่ยครับในฐานะที่ทำคอนเทนต์ที่เป็นที่เป็นวิทยุชุมชนนะครับ วิทยุธุรกิจ แต่สถานีของเราเนี่ยเป็นสื่อที่ให้ข้อมูลในด้านสาธารณะเป็นหลักนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องทำคอนเทนต์ให้มันตอบโจทย์วัตถุประสงค์ในการสร้างสถานีวิทยุตรงนี้ขึ้นมามากกว่าครับ เราก็ปรับตัวตามไปด้วย แต่ว่าเราไม่ได้วิ่งตามเทรนด์ของเทคโนโลยีทุกอย่างนะครับ เราเอาเฉพาะคิดว่ามันมีความสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นยอดไลค์ยอดแชร์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่มีผลมากนักนะครับ แต่ว่า ไม่มีผลเลยก็ไม่จริงนะครับ แต่ว่าเราก็มีการปรับตัวที่จะทำให้ยอด engagement ต่างๆนะครับ เรามีการ บูรณาการระบบหลังบ้านกับการทำงานลักษณะจริงกับสื่อดั้งเดิม ก็คือเรามีการดูกลุ่มเป้าหมายนะครับ จะเป็นเพศวัยช่วงอายุอะไรต่างๆเนี่ย เราเอาข้อมูลหลังบ้านที่ Facebook เนี่ยนะครับ ให้เรามาเนี่ยเอามาทำการบ้านแล้วก็กำหนดไว้ว่าคอนเทนต์ช่วงไหนจะแพร่ช่วงไหนบ้างนะครับ นี่ก็คือเป็นการปรับตัวของเพจ Facebook ของสถานีวิทยุครับ ในเรื่องของรายได้นะครับ การดำเนินงานของสถานีวิทยุมมสของเราเนี่ยนะครับ เรา ดำเนินงานภายใต้งบประมาณของมหาวิทยาลัย ส่วนหนึ่งที่เอามาจ้าง บุคลากรนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆที่ใช้ในการดำเนินงานของสถานีวิทยุ ซึ่งก็เป็นงบประจำที่ทางมหาวิทยาลัยอนุมัติให้เราดำเนินงานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องของรายได้จาก Facebook หรือหรือว่าเป็นโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ เราเราไม่มีรายได้จากทางนี้ แต่ว่าในระบบหลังบ้านของ Facebook เองก็พยายามแจ้งเราอยู่ว่า คลิปนี้นะ คอนเทนต์นี้คุณมียอดติดตาม มีกราฟพุ่งขึ้นแล้วจะมีรายได้เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ เพราะว่ามันผิดเรื่องของจรรยาบรรณด้วยผิดเรื่องของวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานของสถานีวิทยุเราด้วยครับ ความร่วมมือการทำงานของสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเรานะครับ มีเครือข่ายนับตั้งแต่ท้องถิ่นนะครับ ในจังหวัดก็จะมีประชาสัมพันธ์จังหวัดสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยหรือสวทนะครับ โดยนำรายการต่างๆเข้ามานะครับ อย่างเช่นรายการผู้ว่ามหาสารคามพบประชาชนอย่างเงี้ย แล้วก็ มีความร่วมมือกับทางสวทหรือทางประชาสัมพันธ์จังหวัดเข้ามาร่วมมือกันในการดำเนินงานเพื่อที่จะป้อนคอนเทนต์ในระดับ local หรือว่าท้องถิ่นของจังหวัดเนี่ยนะครับ ออกนำเสนอให้ทั่วไปได้รับทราบนะครับ ระดับของประเทศนะครับ เราก็มีความร่วมมือนะครับ มีการทำเพจนะครับ เพื่อที่จะร่วมมือในการแลกคอนเทนต์กัน จะมีเครือข่ายหนึ่งนะครับ ระดับประเทศโดยมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะครับ เก้า มหาวิทยาลัย รวมกันเรียกว่าเครือข่ายวิทยุสถาบัน หรือเราใช้ชื่อเรียกติดปากภาษาอังกฤษว่า Thai U News Network นะครับ ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารออกอากาศทั้ง on air แล้วก็ทางเพจ Facebook เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนคอนเทนต์ระหว่างมหาวิทยาลัยนะครับ ก็มีเครือข่ายร่วมกันอยู่ เก้า มหาวิทยาลัย สิบเอ็ด คลื่นสถานีนะครับ มีทางภาคเหนือก็จะมีมช.นะครับ แล้วก็มนเรศวร ทางอีสานเราก็มีมข.แล้วก็วิทยุมมสของเรานะครับ ภาคกลางก็จะมีวิทยุธรรมศาสตร์เกษตรศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะครับ ทางใต้นะครับก็จะมีมอ ทั้งสองวิทยาเขตครับ ทั้งหาดใหญ่แล้วก็ปัตตานี ในอนาคตนะครับผมคิดว่าการดำเนินงานของสถานีวิทยุนะครับโดยเฉพาะสื่อดั้งเดิมอย่างไม่ว่าจะเป็นวิทยุหรือโทรทัศน์นะครับในอุตสาหกรรมสื่อเนี่ยนะครับมันจำเป็นที่จะต้องมีสื่อใหม่นะครับในอนาคตอาจจะไม่ใช่เพจนะครับเราอาจจะเราอาจจะมีสื่ออื่นที่เป็นโซเชียลมีเดียเข้ามาเราก็จะต้องมีการใช้นะครับสื่อเดิมกับสื่อใหม่เนี่ยควบคู่กันไปนะครับมันถึงจะปรับตัวให้เข้ากับกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆนะครับที่จะเข้ามาในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ประเด็นนี้ผมคิดว่าจะเป็นเพจก็แล้วแต่เป็น TikTok เป็นแพลตฟอร์มอื่นก็แล้วแต่เราจะต้องมีการใช้สื่อดั้งเดิมเนี่ยครับประสานเข้ากับสื่อใหม่ เพื่อที่จะทำคอนเทนต์ แพลตฟอร์มแต่ละตัวเนี่ยมีรายละเอียดแตกต่างกันยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของในในเชิงเทคนิคนะครับ แต่ว่า main idea ก็คือต้องใช้ควบคู่กันไป นะครับจึงจะทำให้อุตสาหกรรมสื่อตรงนี้ก้าวต่อไปในอนาคตได้ครับ สำหรับการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนเนี่ยทางสถานีวิทยุของเราเนี่ยก็มีการ support ให้กับนิสิตของมหาวิทยาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขานิเทศศาสตร์สาขาภาษาไทยและก็สาขาอื่นที่แวะเวียนเข้ามานะครับโดยเฉพาะ สาขาการสร้างสรรค์คอนเทนต์ใช่ไหมครับ ก็ได้มีการมาร่วมผลิตรายการกับทางสถานีวิทยุของเราเนี่ย น่าจะปีที่สองนะครับก็มีโอกาสรุ่นถัดไปนะครับรุ่นน้องๆเนี่ยก็ยินดีนะครับรุ่นพี่เราก็มาสร้างรายการ The Creator ไว้นะครับเพราะนั้นเราก็อาจจะมาสืบสานต่อยอดในรายการพวกนี้นะครับแล้วก็มีช่วงเย็นนะครับรุ่นพี่เขาก็มาผลิตรายการแล้วก็เผยแพร่ออกทั้ง เอฟ เอ็ม แล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับแล้วก็รุ่นพี่เราเนี่ยก็เป็นนิสิตจ้างงานที่มหาวิทยาลัยเนี่ยมีโครงการที่จะจ้างงานนิสิตเข้ามาช่วยงานหน่วยงานต่างๆในมหาวิทยาลัยนะครับก็ต้องขอบคุณแล้วก็ยินดีต้อนรับสาขาสื่อสร้างสรรค์นะครับเพื่อที่จะเข้ามาผลิตคอนเทนต์ดีๆออกจากสถานีวิทยุตรงนี้เผยแพร่ออกสู่สังคมให้สร้างสรรค์ยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ